เอ่อสวัสดีค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะว่า มีความรู้บางอย่างที่ซ่อนอยู่ เหมือนเป็นแก่นแท้ที่ล้ำค่ามากๆ แล้วถ้าหากว่าเครื่องมืออย่างหมากรุกเนี่ยค่ะ มันอาจจะเป็นอะไรที่เอ่อมากกว่าแค่เกมกระดานที่เราเล่นๆกันล่ะคะ คือจากเอกสารที่เราได้มานะคะ มีเรื่องของกลุ่มที่ชื่อว่าพาราดอนซามุง
ครับ ซามง
หรือเขาเรียกกันว่าพาราดอนพึ่งอะค่ะ เขามองว่าความรู้แท้ๆเนี่ยมันเหมือนน้ำหวานเลยล่ะคะ ที่ต้องแบบว่ารวบรวมแล้วก็เก็บรักษาไว้อย่างดี
ใช่ครับ ต้องใช้ความพยายามมาก
ค่ะ การดำดิ่งของเราวันนี้ก็เลยจะมาสำรวจแนวคิดเอ่อลึกลับเหล่านี้ดูนะคะ โดยเฉพาะความเชื่อมโยงกับหมากรุกเนี่ยค่ะ ตามเอกสารที่เรามีเลย
ครับผม
มาดูกันค่ะว่า เอ๊ะ หมากรุกมันซ่อนความลับอะไรไว้บ้างหรือเปล่า
คือแนวคิดของซามุงเนี่ย มันน่าสนใจตรงนี้นะครับ เขาเชื่อว่าความรู้ที่แท้จริงเนี่ย มันมีตัวตนอยู่จริง ๆ สามารถเก็บสะสมได้เหมือนเอ่อเหมือนน้ำผึ้งนะครับ
อ๋อ จับต้องได้เลยเหรอคะ
คล้ายๆอย่างนั้นครับ และจะถูกส่งต่อให้คนที่แบบว่าพร้อมแล้วในเวลาที่เหมาะสม
แล้วส่งต่อยังไงล่ะคะ
ผ่านคนที่เขาเรียกว่าผู้ส่งสารนะครับ ที่ฝึกมาอย่างดีเลยเอ่อมีเรื่องเล่าถึงคนอย่างกูจีเอฟด้วยนะครับ ที่เขาออกตามหาความรู้แบบนี้จากกลุ่มนี้
โห มีคนตามหากันจริง ๆ จัง ๆ เลยนะคะ แล้วเอ่อมันมาเกี่ยวกับหมากรุกได้ยังไงล่ะคะ ที่ว่าเหมือนผึ้งสร้างรังเป็นรูปทรงเรขาคณิตอะไรแบบนั้น หรือว่ากระดานหมากรุกเองก็เป็นโครงสร้างแบบนั้นคะ
ก็อาจเป็นไปได้ครับ แล้วพอมองไปที่เลข หกสิบสี่ นะครับ
หกสิบสี่ ช่องบนกระดานใช่ไหมคะ
ใช่ครับจำนวนช่องบนกระดานหมากรุกเนี่ย มันยิ่งชวนให้คิดต่อนะครับ คือจากข้อมูลที่เรามีเนี่ย เลข หกสิบสี่ มันไม่ได้อยู่แค่บนกระดานหมากรุกนะ แต่ไปปรากฏในระบบความรู้อื่น ๆ ด้วย อย่างเช่นเอ่อวาสตุมันดาลา
วัสตุมันดาลา
ครับ เป็นแผนผังจักรวาลแปดคูณแปดช่องของอินเดียโบราณ หรืออย่างอี้จิงคัมภีร์จีนโบราณนะครับ
อ๋อ อี้จริงที่เป็นขีดขีด
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่ใช้สัญลักษณ์ หกสิบสี่ หรือ hexagrams นะคะเพื่ออธิบายการเปลี่ยนแปลงต่างๆ แล้วที่น่าทึ่งมาก ๆ เลยนะคะ คือมันดันไปตรงกับโครงสร้างพื้นฐานของชีวิตเราเลยอย่างรหัสพันธุกรรมอะค่ะ
ครับผม
ที่มี หกสิบสี่ triplet codons พอดิบพอดี อันนี้แหละค่ะที่ทำให้ต้องแบบอ๋อ
ใช่ครับ จุดนี้แหละครับที่น่าสนใจ
การที่ระบบคิดที่ดูแบบว่าต่างกันมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งจักรวาลวิทยา ปรัชญาตะวันออก แล้วก็ชีววิทยาเนี่ย มาเจอกันที่รหัส หกสิบสี่ เอกสารเขาชี้ว่าไงคะตรงนี้
เขาบอกว่ามันอาจจะบ่งบอกถึงรูปแบบพื้นฐานบางอย่างที่อยู่ในธรรมชาติ หรืออาจจะหมายถึงวัฏจักรที่สมบูรณ์เหมือนโน้ตดนตรีครบหนึ่งออกเทปนะครับ
โห เป็นไปได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ มันเหมือนกับว่าเลข หกสิบสี่ เนี่ย เป็นเหมือนเป็นกุญแจอะไรบางอย่าง
กุญแจสู่ความเข้าใจ
ประมาณนั้นครับ แต่ว่าความลึกลับของหมากรุกมันยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ มันมีแนวคิดเรื่องช่องที่ หกสิบห้า ที่มองไม่เห็นซ่อนอยู่ด้วย
เอ๊ะ ช่องที่ หกสิบห้า อยู่ตรงไหนล่ะคะ บนกระดานมันมีแค่ หกสิบสี่ ช่องนี่นา
คือมันไม่ได้เป็นช่องจริง ๆ บนกระดานหรอกครับ
อ้าวแล้วมันคืออะไรคะ
แต่มันเป็นแบบว่าผลรวมที่ซ่อนอยู่ เอกสารเขาอธิบายว่าถ้าเราเอาเลขประจำช่องที่อยู่ตรงข้ามกันบนกระดานมาบวกกันนะครับ
อ๋อ เช่นช่องหนึ่งกับช่อง หกสิบสี่
ใช่ครับ หรือ สอง กับ หกสิบสาม อะไรแบบนี้ ผลรวมมันจะเป็น หกสิบห้า เสมอเลย
โห จริงด้วยค่ะ ไม่เคยคิดเลย
ครับ ช่องที่มองไม่เห็นเนี่ยเขาว่าเป็นสัญลักษณ์ของความสมดุล แล้วก็ศักยภาพที่ซ่อนอยู่ มันคล้ายๆกับเอ่อนิทานซูฟีเรื่องแบ่งอูฐนะครับ ที่มี สิบเจ็ด ตัวแล้วแบ่งไม่ลงตัวจำได้ไหมครับ
อ๋ออ๋อจำได้ค่ะ ที่ต้องมีคนเพิ่มอูฐเข้ามาตัวหนึ่งก่อน
ใช่ครับ เพิ่มตัวที่ สิบแปด ที่เหมือนมองไม่เห็นเข้าไป แล้วถึงแบ่งได้ลงตัว แล้วก็ค่อยเอาตัวที่ สิบแปด คืนไป
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนมีมิติอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ข้างหลัง ทำให้เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ มันกลายเป็นไปได้ขึ้นมา แล้วแนวคิดนี้มีใครเอาไปต่อยอดอีกไหมคะ
มีครับ มีปราชญ์ซูฟีชื่อโอมาอาลีชานะครับ เขาขยายความเรื่องมิติที่ซ่อนอยู่นี่ไปอีก เป็นเรื่องหมากรุกหลายระดับ
หมากรุกหลายระดับยังไงคะ
ชั้นเลย
โห แปดชั้น
ครับ แต่ละชั้นเนี่ยเขาเปรียบเหมือนมิติต่างๆ ของความเป็นมนุษย์เรา เช่น ร่างกาย จิตใจ จิตวิญญาณ หรือแม้แต่จิตสำนึก จิตใต้สำนึกอะไรแบบนี้
แปลว่าการเดินหมากบนกระดานชั้นหนึ่งเนี่ยอาจจะถูกจำกัดหรือว่าส่งผลกระทบจากหมากที่อยู่ตำแหน่งเดียวกันบนชั้นอื่น ๆ อย่างนั้นเหรอคะ
ถูกต้องเลยครับ
โห ฟังดูซับซ้อนมากเลยนะคะ
ใช่ครับ มันก็สะท้อนความซับซ้อนในชีวิตจริงของเราเนี่ยแหละครับ ที่บางทีการตัดสินใจของเรามันก็ถูกจำกัดด้วยปัจจัยที่เราอาจจะมองไม่เห็น หรือสภาวะภายในของเราเอง
อืม จริงค่ะ
แต่ในความซับซ้อนนั้นนะครับ เอกสารก็ชี้ให้เห็นถึงเอ่อช่องว่าง
ช่องว่าง
ครับ หรือความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ที่อาจเกิดขึ้นได้แม้ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะติดขัดไปหมดแล้วก็ตาม
แล้วตัวหมากต่างๆล่ะคะ มีความหมายเชิงสัญลักษณ์ในมุมมองนี้ด้วยไหมคะ อย่าง King Queen อะไรพวกนี้
มีครับ มีครับ อย่างคิงเนี่ยนะครับ มักจะถูกมองว่าเป็นตัวแทนของแก่นแท้ หรือจิตวิญญาณของเรา
อ๋อ ตัวสำคัญสุด
ใช่ครับ แล้วก็มีเรื่องเล่าเชิงเปรียบเปรยอันหนึ่ง ชื่อกลนักของดิลาราม
ดิลาราม
ครับ เป็นเรื่องที่ผู้เล่นยอมเสียสละรุก ซึ่งเปรียบได้กับร่างกายหรือสิ่งของนอกกายต่างๆอะนะครับ
เสียเรือเลยเหรอคะ
ครับ เพื่อปกป้องคิงหรือหัวใจ ซึ่งคำว่าดิลารามนี่ก็แปลว่า ความสุขแห่งหัวใจนะครับ เพื่อรักษาสิ่งที่สำคัญที่สุดเอาไว้
โห ฟังทั้งหมดนี่แล้วทำให้เห็นเลยนะคะว่าหมากรุกเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่เกมฝึกสมองธรรมดาธรรมดาแล้วล่ะค่ะ แต่เหมือนเป็นแผนที่จำลองความจริงที่มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย
ก็สรุปจากการดำดิ่งในเอกสารชุดนี้นะครับ ความรู้ที่ทางซามุงเคเขาตามหาเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ข้อมูลดิบๆ แต่เป็นเหมือนแก่นแท้ที่มีชีวิตชีวา แล้วเครื่องมืออย่างหมากรุกเนี่ยก็อาจจะเป็นหนึ่งในแผนที่นำทางนั้น
อืม
ที่ใช้รหัสใช้สัญลักษณ์ อย่างเลข หกสิบสี่ หรือแนวคิดเรื่องมิติที่ซ้อนกันพวกนี้ เพื่อช่วยให้เราเข้าใจเอ่อจักรวาล แล้วก็เข้าใจตัวเองในระดับที่ลึกซึ้งขึ้นได้นะครับ
น่าคิดตามมาก ๆ เลยค่ะ คือถ้าเราลองมองปัญหาหรือความท้าทายในชีวิตเราตอนนี้ เหมือนเป็นเกมหมากรุกหลายระดับแบบนี้นะคะ เราจะเริ่มมองเห็นช่องว่าง หรือความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ที่มันซ่อนอยู่หลังข้อจำกัดที่เราคุ้นเคยอยู่บ้างหรือเปล่า
นั่นสิครับ
อืม เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อมาก ๆ เลยค่ะวันนี้